สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Microsoft ครับ ผลประกอบการล่าสุดเลย ไตรมาส 4 ปีงบประมาณ 2025 แล้วก็พวกนวัตกรรมใหม่ๆ ที่น่าสนใจ
สวัสดีค่ะ
ข้อมูลเราก็เอามาจากรายงาน 10K ล่าสุดเลย แล้วก็มีพวกอัปเดตผลิตภัณฑ์ประจำไตรมาส กับบทสัมภาษณ์หลังประกาศผลประกอบการด้วย
ค่ะ เรียกว่าครบถ้วนเลย
ใช่ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะชวนกันมาทำความเข้าใจภาพรวมการเงินว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ไฮไลท์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะฝั่ง AI นี่น่าจับตามาก แล้วก็มองไปข้างหน้ากันนิดนึง ว่าทิศทางกลยุทธ์เขาจะเป็นยังไงต่อ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะ Microsoft ช่วงนี้เขาเคลื่อนไหวเยอะจริง ๆ โดยเฉพาะเรื่อง AI
ครับผม เปิดมาที่ภาพรวมผลประกอบการปีงบประมาณ 2025 ทั้งปีเลยนะครับ ต้องบอกว่า โห Microsoft นี่ฟอร์มแข็งแกร่งมากจริง ๆ รายได้รวมแต่281.7 พันล้านเหรียญสหรัฐ
โห เยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ เพิ่มขึ้น 15%จากปีก่อน กำไรจากการดำเนินงานก็ไม่น้อยหน้า 128.5 พันล้าน โต 17%
อือหือ
ส่วนกำไรสุทธิก็ 101.8 พันล้าน โต 16%ครับ กำไรต่อหุ้นปรับลดหรือ EPS เนี่ยก็ 13.64 ดอลลาร์ โต 16%เหมือนกัน
ตัวเลขสวยมากค่ะ โตสองหลักหมดเลย
ใช่ครับ แล้วตัวขับเคลื่อนหลักจริง ๆ ที่ทำให้โตขนาดนี้ก็คือ Microsoft Cloud
แน่นอนค่ะ อันนี้เป็นหัวใจหลักเขาเลย
ใช่ครับ ทำรายได้เป็นมหาศาลเลย 128 พันล้าน โตขึ้นตั้ง 23%
โอ้โห คลาวด์นี่โตแรงจริง
แรงมากครับ ทีนี้มาดูเฉพาะไตรมาส 4 ที่เพิ่งปิดไปบ้าง รายได้ก็ 76.4 พันล้าน โต 18%กำไรจากการดำเนินงานนี่โตถึง 23%เลยนะครับ อันนี้คือสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้พอสมควรเลย
ๆ แสดงว่าโมเมนตัมยังดีต่อเนื่องเลยนะคะ
ใช่ครับ ถ้าลองเจาะไปตามกลุ่มธุรกิจบ้าง Productivity and Business Processes หรือกลุ่มพวก Office LinkedIn Dynamics เนี่ยทำรายได้ไป 75.4 พันล้าน โต 14%
กลุ่มนี้ก็ยังเป็นฐานที่แข็งแรงของเขาเนาะ
ครับ พวก M365 ทั้งสำหรับองค์กรแล้วก็ลูกค้าทั่วไปนี่โตดีมาก โดยเฉพาะฝั่ง Consumer สมาชิกตอนนี้ทะลุ 89 ล้านคนไปแล้ว
โห เกือบ100 ล้านแล้ว
ใช่ครับ ส่วน LinkedIn ก็โต 9%แล้วก็ Dynamics โต 15%โดยเฉพาะ Dynamics 365 นี่โตแรงถึง 19%
Dynamics 365 นี่เหมือนจะแย่งส่วนแบ่งตลาดมาได้เรื่อย ๆ เลยนะคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับผม ส่วนกลุ่มที่ทำรายได้สูงสุดก็คือ Intelligent Cloud
มาแล้วกลุ่มดาวเด่น
ใช่ครับ ทำไป 106.3 พันล้าน โต 21%
อือหือ
และพระเอกในกลุ่มนี้ก็ยังเป็น Azure เหมือนเดิม เติบโตโดดเด่นมากถึง 34%
34 14%โห แรงมากค่ะ
แรงจริง ๆ ครับ ตอนนี้เขาบอกว่ารายได้ต่อปีหรือ annualized revenue ของ Azure เนี่ย ทะลุ 75 พันล้านไปแล้ว
โอ้โห ใหญ่มากนะคะ สเกลธุรกิจ Azure นี่คือใหญ่จริง
ใหญ่มากครับ สุดท้ายกลุ่ม More Personal Computing พวก Windows Surface Gaming Search Ads รายได้รวม 54.6 พันล้าน โต 7%
ๆ กลุ่มนี้โตน้อยกว่าเพื่อนหน่อย แต่ก็ยังโตนะคะ
ใช่ครับ ยังโตอยู่ Gaming โต 9%หลักๆ ก็ได้อานิสงส์จากการรวม Activision Blizzard เข้ามา แล้วก็ Game Pass ที่ยังเติบโตดี แต่ว่าฮาร์ดแวร์ Xbox ยอดขายลดลง 25%
อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นไปตามวัฏจักรของคอนโซลด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
ครับผม ส่วน Search กับ News Advertising โต 13%
โดยรวมตัวเลขออกมาดีมากเลยนะคะ
ดีมากครับ
ใช่ค่ะ การเติบโตที่เราเห็นทั้งหมดนี่ มันสะท้อนกลยุทธ์ที่ Microsoft วางไว้ชัดเจนมาตลอดนะคะ คือต้องเป็นผู้นำด้านคลาวด์ให้ได้ แล้วก็ตอนนี้คือการผลักดัน AI เข้าไปในทุกส่วนจริง ๆ ของธุรกิจเขาเลย
ครับผม
แต่ก็มีจุดที่น่าสังเกตเหมือนกัน คือถึงแม้รายได้จะโตดีมากกำไรก็โตดี แต่อัตรากำไรขั้นต้นของคลาวด์เนี่ยลดลงเล็กน้อยนะคะ เหลือประมาณ 69%
อ๋อเหรอครับ ทำไมถึงลดลงล่ะครับ ทั้งที่รายได้โตเยอะขนาดนี้
อันนี้เป็นผลโดยตรงเลยค่ะ จากการลงทุนมหาศาลในโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับ AI หรือที่เรียกว่า CAPEX นะคะ Capital Expenditure
อ๋อ ค่าใช้จ่ายลงทุน
ใช่ค่ะ เขาลงทุนหนักมากจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง Data Center ใหม่ ๆ เพิ่มกำลังการประมวลผลเขาบอกว่าเพิ่มไปกว่า 2 กิกะวัตต์ในแค่ 12 เดือนที่ผ่านมาเองนะคะ
โห 2 กิกะวัตต์ในปีเดียว
ทั่วโลก
โอ้โห ลงทุนหนักจริง ๆ เพื่อรองรับอนาคต AI โดยเฉพาะเลยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ คือเขามองว่า AI คือคลื่นลูกต่อไปที่สำคัญมาก ๆ ต้องเตรียมโครงสร้างพื้นฐานให้พร้อมรองรับความต้องการที่จะเพิ่มขึ้นมหาศาล
แล้วแนวโน้มปีหน้าล่ะครับ เขามองว่ายังไงบ้างหลังจากลงทุนหนักไปแล้ว
สำหรับปีงบประมาณ 2026 ที่เพิ่งเริ่มไปเนี่ย Microsoft เขาก็ยังคาดการณ์นะคะว่า รายได้รวมและกำไรจากการดำเนินงานจะยังเติบโตเป็นเลข 2 หลักได้ต่อเนื่อง
โอ้โห ยังโตเลขสองหลักได้อีก
ใช่ค่ะ แต่ว่าอัตรากำไรจากการดำเนินงานหรือ operating margin เนี่ยเขาคาดว่าจะค่อนข้างคงที่นะคะ อาจจะไม่ได้ขยายตัวมากนัก
อ๋อ เพราะภาระการลงทุน AI ยังอยู่
ใช่ค่ะ ภาระการลงทุนด้าน AI มันยังสูงอยู่ ถึงแม้ว่าภาพรวม CAPEX หรือการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรเนี่ย คาดว่าจะชะลอตัวลงบ้างเมื่อเทียบกับปี 2025 ที่ผ่านมาที่ถือว่าลงทุนหนักมาก
หนักไปทำไม เพราะพอดูฝั่งนวัตกรรม AI นี่คือออกมาไม่หยุดจริง ๆ นะครับ เยอะมาก
เยอะมากค่ะ ตามแทบไม่ทันเลยค่ะ
ใช่ครับ หัวใจหลักก็คือ Copilot เนอะที่ตอนนี้เหมือนเป็นแบรนด์ AI ของเขาไปแล้ว มีการปรับปรุง M365 Copilot ใหม่ รวม 5 ประสบการณ์ไว้ในที่เดียวเลย แล้วก็มี Agent Store ด้วย
ใช่ค่ะ Agent Store นี่น่าสนใจเหมือนเป็นตลาดให้คนมาสร้างแล้วแชร์ Agent AI กัน
ครับ แล้วก็มี Copilot Notebooks อันนี้น่าสนใจมาก เขาบอกว่ามันสามารถสร้างเสียงสรุปเนื้อหาได้ เหมือนเราฟังพอดแคสต์สรุปงานเลย
โอ้โห อันนี้ดีเลยนะคะ ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย
ใช่ครับ แล้วก็ที่ฮือฮาสุดๆ ในไตรมาสที่ผ่านมาก็คือ Copilot Plus PCs
อือหือ อันนี้กระแสแรงมาก
แรงมากครับ มาพร้อมฟีเจอร์เด็ดๆ อย่าง Recall ที่แบบช่วยค้นหาสิ่งที่เราเคยเห็น เคยทำบนหน้าจอได้หมดเลย
เหมือนมี Time Machine ส่วนตัวเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มี Click to Do สั่งงานง่ายๆ Photo Relight อันนี้ก็เจ๋ง เอาไว้ปรับแสงในรูปภาพ แล้วก็มีการอัปเดตโปรแกรมคลาสสิกอย่าง Paint กับ Snipping Tool ให้เก่งขึ้นด้วยพลัง AI
เรียกว่ายกเครื่องประสบการณ์การใช้ PC ไปเลยนะคะ ด้วย AI
ใช่ครับ ฝั่ง Azure ที่เป็นคลาวด์ก็มี Azure AI Foundry อันนี้เห็นว่าฮิตมากในกลุ่มองค์กรใหญ่ๆ เขาบอกว่า 80%ของบริษัทใน Fortune 500 ใช้บริการแล้ว
โห ลูกค้าองค์กรใหญ่ ๆ ใช้เยอะขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วก็มีลูกค้าที่ใช้ Agent Service ถึง 14,000 รายแล้ว นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวโมเดล AI ใหม่ ๆ ด้วย อย่าง MAI DSR1 อันนี้เป็นโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่ Microsoft พัฒนาเองเลยนะครับ
อ๋อ เขาเริ่มทำโมเดลของตัวเองแข่งแล้วเหรอคะ
น่าจะประมาณนั้นครับ แล้วก็มี DeepSeek R1 Aurora แล้วก็ยังจับมือแน่นกับพาร์ทเนอร์สำคัญอย่าง OpenAI มี API เฉพาะสำหรับโมเดล OpenAI บน Azure ด้วย
ความสัมพันธ์กับ OpenAI นี่ยังเหนียวแน่นจริง
เหนียวแน่นมากครับ นอกจากนี้ AI ยังถูกเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมเฉพาะทางด้วย อย่าง Dragon Copilot ในวงการแพทย์ อันนี้น่าทึ่งมาก เขาบอกว่าช่วยบันทึกการสนทนาระหว่างหมอกับคนไข้ไปแล้ว 13 ล้านครั้งต่อไตรมาส
ๆ 13 ล้านครั้ง
ใช่ครับ
ต่อไตรมาส
ใช่ครับ แล้วโต 7 เท่าเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า
โอ้โห แสดงว่าวงการแพทย์นี่ตอบรับ AI เร็วมากนะคะ
เร็วมาก ๆ ครับ รวมถึง LinkedIn ก็ใช้ AI ช่วยแนะนำงาน ช่วยเขียนโปรไฟล์ แล้วก็มี Copilot Mode ในเบราว์เซอร์ Edge ด้วย
ค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ฟีเจอร์ใหม่ ๆ ที่ออกมาเยอะนะคะ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานหรือ Platform Shift ครั้งใหญ่ ไปสู่ยุคของ AI Agents
AI Agents
ใช่ค่ะ คือ AI ที่มันไม่ได้แค่ตอบคำถาม แต่มันสามารถทำงานให้เราได้เลย เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัว แล้วก็แนวคิดเรื่อง Ambient Intelligence
Ambient Intelligence คืออะไรครับ
คือระบบอัจฉริยะที่มันฝังตัวอยู่รอบๆตัวเรา ทำงานเบื้องหลังให้เราโดยอัตโนมัติ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องสั่งงานมันโดยตรงด้วยซ้ำ
โอ้ เหมือน AI มันอยู่ทุกที่คอยช่วยเราตลอดเวลา
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกลับไปที่การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมหาศาลที่คุยกันไปตอนต้น แล้วก็โครงการริเริ่มด้านความปลอดภัยที่เขาให้ความสำคัญมาก คือ Secure Future Initiative หรือ SFI
ครับ เรื่องความปลอดภัยนี่สำคัญมากจริง ๆสำหรับ AI
สำคัญที่สุดเลยค่ะ แล้วก็แน่นอนความร่วมมือกับ OpenAI และการปรับปรุงซอฟต์แวร์ให้ทำงานได้ดีที่สุดบนฮาร์ดแวร์ อย่างที่เราเห็นใน GPT-4o ที่เร็วขึ้นประหยัดพลังงานขึ้น พวกนี้ก็เป็นตัวเร่งสำคัญทั้งหมดเลย
ชัดเจนเลยครับว่า AI นี่คือเดิมพันครั้งใหญ่ของ Microsoft จริง ๆ แต่เขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับไตรมาสนี้ก็ยังมีการเคลื่อนไหวอื่น ๆ ที่น่าสนใจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็มีฮาร์ดแวร์ใหม่ครับ Surface Laptop แล้วก็ Surface Pro รุ่นใหม่ ที่น่าสนใจคือหันมาใช้ชิป Snapdragon X จาก Qualcomm
อ๋อ อันนี้ที่เขาบอกว่าจะมาแข่งกับพวก MacBook Air ที่ใช้ชิป Apple Silicon ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ น่าจะมาท้าชนกันตรงๆเลย แล้วก็ฝั่งธุรกิจ องค์กร Dynamics 365 ที่บอกไปว่าโตดี เขาก็มีการเพิ่มช่องทางสื่อสารกับลูกค้าผ่าน WhatsApp ด้วย
อืม อันนี้ก็เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะคะ
ครับ ด้าน gaming นอกจากรวมเกม Activision Blizzard เข้ามาใน Game Pass แล้ว ก็มีการเปิดตัวเกมใหม่หลายรายการ อย่าง Diablo 4 ซีซั่นใหม่ แล้วก็มี Forza Horizon 5 ไปลง PlayStation 5 ด้วย
อ้าว เอาเกม Exclusive ไปลงคู่แข่งเหรอคะ
ใช่ครับ เหมือนเป็นกลยุทธ์ใหม่ ขยายฐานผู้เล่นให้กว้างขึ้น แล้วก็มีความร่วมมือด้านฮาร์ดแวร์กับค่ายอื่น อย่าง ASUS ROG Ally หรือชิป AMD รุ่นใหม่
Gaming นี่ก็ปรับตัวเยอะเหมือนกันนะคะ
ๆ ครับผม สุดท้ายเรื่อง Windows ครับ Windows 10 กำลังจะสิ้นสุดการสนับสนุนในเดือนตุลาคม 2025 นี้แล้ว
ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
ใช่ครับ ซึ่ง Microsoft ก็มองว่าเป็นโอกาสที่จะกระตุ้นให้ทั้งผู้ใช้ทั่วไป และองค์กรอัปเกรดมาใช้ Windows 11 หรือซื้อเครื่องใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น Copilot Plus PCs นั่นแหละครับ เป็นการผลักดันการใช้ AI ไปในตัว
ถ้ามองภาพรวมทั้งหมด มันคือการขยาย Ecosystem หรือระบบนิเวศของ Microsoft ให้แข็งแกร่งแล้วก็ครอบคลุมมากขึ้นไปอีกนะคะ
ขยายยังไงบ้างครับ
ก็คือมีทั้ง Surface เป็นตัวแทนฝั่งฮาร์ดแวร์ มี Dynamics ที่เจาะตลาดองค์กรลึกขึ้นเรื่อยๆ มี Gaming ที่พยายามขยายฐานผู้เล่นออกไปให้กว้างที่สุด ไม่จำกัดแค่บน Xbox แล้วก็ใช้ฐานผู้ใช้ Windows เดิมที่มีอยู่มหาศาลเนี่ย เป็นตัวเร่งทั้งการอัปเกรดฮาร์ดแวร์ แล้วก็การนำ AI มาใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน
อธิบายได้ชัดเจนมากครับ เห็นภาพเลย
แต่แน่นอนค่ะ พอมีการเติบโตมีความสำเร็จ มันก็ต้องมาพร้อมกับความเสี่ยงแล้วก็ข้อควรระวังต่างๆ ด้วย
ใช่ครับ มีความเสี่ยงอะไรที่น่ากังวลบ้างครับสำหรับ Microsoft ตอนนี้
หลักๆ เลยก็คือการแข่งขันค่ะ โดยเฉพาะในตลาด AI ตอนนี้ดุเดือดมากจริง ๆ ไม่ใช่แค่กับบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ ด้วยกัน แต่ยังมีพวก AI Labs หน้าใหม่ ๆ ที่พัฒนาได้เร็วมาก เกิดขึ้นมาตลอดเวลา
อืม การแข่งขันสูงจริง
ค่ะ แล้วก็เรื่องภัยคุกคามทางไซเบอร์ อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องรับมือตลอดเวลา ถึงแม้จะมีโครงการ SFI ที่เน้นเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ตาม แต่ความซับซ้อนของการโจมตีมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อย ๆ เหมือนกัน
ครับ เรื่องนี้ประมาทไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ ต่อมาก็เป็นความท้าทายด้านกฎระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆ ทั้งเรื่อง AI โดยตรง เรื่องการแข่งขันทางการค้า เรื่องความเป็นส่วนตัวข้อมูล พวกนี้เป็นสิ่งที่ Microsoft ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด แล้วก็ปรับตัวตามตลอด
ทั่วโลกก็กำลังจับตาเรื่องกฎระเบียบ AI กันอยู่ด้วย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็การลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน AI ที่สูงมากที่เราคุยกันไป อันนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันผลกำไรอยู่ ถึงแม้จะเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตก็ตาม
ครับผม
สุดท้ายก็มีประเด็นเรื่องข้อพิพาททางภาษีกับกรมสรรพากรสหรัฐ หรือ IRS ที่ยังเป็นคดีความกันอยู่ยังไม่จบนะคะ เกี่ยวกับหนังสือแจ้งประเมินภาษีย้อนหลังหรือ NOPS ซึ่งมูลค่ารวมกันนี่สูงมากนะคะ ประมาณ 28.9 พันล้านเหรียญ
โอ้โห ตัวเลขเยอะมากครับ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงด้านการเงินที่ต้องติดตามเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องจับตาดูผลกระทบต่อไปค่ะ
ครับผม สรุปจากการเจาะลึกข้อมูลกันในวันนี้ก็คือ Microsoft ยังคงเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งมาก ๆ นะครับ ผลประกอบการเติบโตได้ดีต่อเนื่องจริง ๆ โดยมี Cloud และ AI เป็นหัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อน
ค่ะ ชัดเจนมาก
มีการออกนวัตกรรม AI อย่างรวดเร็วมาก แล้วก็พยายามแทรกซึมเข้าไปในทุก ๆ ผลิตภัณฑ์และบริการของเขาเลย พร้อมกับการลงทุนมหาศาลเพื่อสร้างการเติบโตในระยะยาว
แต่ก็ต้องไม่ลืมความเสี่ยงและความท้าทายรอบด้านที่มาพร้อมกันด้วยนะคะ
ถูกต้องครับทั้งการแข่งขันภัยไซเบอร์ กฎระเบียบ แล้วก็ภาระการลงทุน
ค่ะ ทีนี้มีประเด็นที่น่าชวนคิดทิ้งท้ายกันนะคะ คือเมื่อ AI มันถูกฝังลึกเข้าไปในทุกสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่การทำงานไปจนถึงเรื่องส่วนตัวแบบนี้เนี่ย
ครับ
นิยามของคำว่าซอฟต์แวร์เพื่อการทำงาน หรือแม้แต่ Cloud Computing ที่เราคุ้นเคยกันมาตลอด มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างไรบ้างในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้
โอ้ เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
โอกาสใหม่ ๆ ที่จะเกิดขึ้นเมื่อ AI agents ที่เราพูดถึงกัน มันสามารถจัดการงานที่ซับซ้อนต่างๆ แทนเราได้โดยอัตโนมัติมากขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย มันจะเป็นอย่างไรต่อไป
โห อนาคตน่าตื่นเต้นแล้วก็น่ากังวลไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่เป็นคำถามใหญ่ที่น่าจะอยู่ในใจของทุกคนในวงการเทคโนโลยีตอนนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราคงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไป
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่มาร่วมเจาะลึกข้อมูล Microsoft กันอย่างเข้มข้น
ยินดีค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ไว้โอกาสหน้าเรามาติดตามประเด็นน่าสนใจอื่น ๆ กันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ